ตู้โซออนโมโมะน่าสุ่มหรือเปล่านะครับเอาละเดี๋ยวเรามาคุยก่อนนะว่าตู้นี้มันดียังไงอย่างแรกอยากให้เข้าใจก่อนนะว่าโดยตามปกติเกมจะเอาแค่4ดาวเท่านั้นแต่ไม่มี legend นะเว้ยแต่รอบนี้แม่งมี legend ว่ะดังนั้นหมายความว่าโดยตามปกติอันนี้แค่เอาให้เข้าใจก่อนนะทุกๆ200เพชรเนี่ยมันจะให้50เศษอันนี้เหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือแค่4ดาววงเล็บคือรอบนี้แม่งให้คือแบบ legend ก็มานะเว้ยแล้ว legend มันไม่ได้มาแค่2ตัวนะ ไม่ได้แค่2นะเว้ยอ้าวทีนี้เราลองไปดู rate นะครับ rate ของมันเนี่ยเรียกง่ายๆว่ามีโมโมะมีคิงวิ่งมีเมาโก้มีคืออุนติคือทุกตัว ประเด็นคือโซออนเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็น sup อยู่แล้วเอ็กเด็กอย่างเงี้ยป่ะเซนโงคุคือมันเป็นโซออนน่ะคุณเข้าใจป่ะโซออนมันเป็น sup ได้อยู่แล้วเนี่ยซาซากิคือคาคุชัดเจนนะครับดังนั้นหมายความว่าตู้นี้ดีเอาวงเล็บก่อนว่าดีดียังไงไม่ใช่ดีว่าเอามาทำ main นะดี sup กับเหรียญบางตัวเช่นซาซากิอ่ะเป็นเหรียญได้เช่นตัวแบ็กมาเรียอ่ะเหรียญได้หรือว่าในส่วนของคิงวิ่งอ่ะเหรียญได้ อย่างเมื่อกี้ไอซาซากิก็ได้เนาะหรือว่าตัวฮูฮูอ่ะเหรียญได้ sup ได้เห็นปะเมาโก้อ่ะอันนี้ sup ได้อุนติ sup ได้เพจวันคือ แจ็คอย่างเงี้ยคือ <laughs> มันดีอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงเนาะอันนี้เดี๋ยวต้องตอบก่อนว่าอ้าวแล้วผมบอกขนาดนี้แล้วคนสุ่มดีไหมผมก็จะบอกว่า อย่างแผนของผมเนี่ยผมจะเริ่มสุ่มวันอาทิตย์นี้เช่นผมจะยกตัวอย่างเฉยๆนะสมมุติว่าผมสุ่มโรเจอร์เนี่ยมันการันตีอยู่ 3,000 ใช่ไหมสมมุติว่าถ้าผมดวงดีเช่นอาจจะแบบ 1,000 ออก หมายความว่าผมจะเหลือเพชรในการสุ่มอีกประมาณ สัก 1,000 เพชรเนี่ยผมก็จะเหลือละเอ้ยสุ่มอะไรต่อดีวะเห็นป่ะเห็นป่ะคือมันอยู่การได้หลายเด้งมันอยู่ที่ว่าเราอ่ะได้หยุดแค่ไหนอ่ะผมจะยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งสมมุติว่าตอนนี้ผมมีอยู่ 3,000 เพชรใช่ไหม ผมใช้ได้เบ็ดเสร็จอยู่ที่ 1,400 เพชร บางคนอาจจะงง เอาแล้วที่เหลือไปไหนอ่ะผมก็จะบอกว่าอีก 1,600 เนี่ยเราจะไปสุ่มในส่วนของพ่อครับก็คือเผื่อไว้สุ่มพ่อนั่นแหละใช่ครับแม้ว่าเพชรอาจจะไม่ได้การันตีในวันนั้นเดี๋ยวนั้นแต่เพชรเกมแจกเรื่อยๆเช่นอย่างเมื่อวานเนี่ยก็มีติดอันดับ1ของเซิร์ฟญี่ปุ่นใช่ปะ เราก็ได้อีก50เพชรอะไรเงี้ยซึ่งเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมแจกเพชรอีก มีอีกเรื่อยๆครับประมาณสัก 200-300 เพชรเนี่ยคือได้แน่นอนดังนั้นหมายความว่าไอ้แผนที่ผมพูดเนี่ยผมก็จะดูก่อนว่าวันอาทิตย์เนี้ยผมดวงดีสุ่มออกภายใน 1,000 เพชรแรกไหม หรือว่าสุ่มออกใน 2,000 เพชรแรก เห็นป่ะคือมันต้องมีเป็นตามแผนนะครับหรือว่าอ๋อแย่แล้วว่ะการันตี 3,000 เลยถ้า 3,000 เลยงั้นผมก็ต้องอาจจะต้องเติมบัตรแดงตัวพ่อสักใบนึงแล้วทำไมวันอาทิตย์ก็พ่อเนี่ยไอ้บัตรเนี่ยมันออกวันจันทร์ยังไงมันก็เลยต้องสุ่มวันอาทิตย์แล้วทำไมวันอาทิตย์อีกล่ะเพราะว่าวันอาทิตย์เราจะสุ่มพ่อฟรี ด้วยเผื่อออกเห็นไหม อะไรอย่างเงี้ยสมมุติว่าถ้าออกสมมุติถ้าออกก่อน สมมุติว่าพ่อได้การันตีแล้วกันอันนี้แค่ยกตัวอย่างเนาะ สมมุติว่าพ่อผมเปิดสุ่มฟรีได้ หมายความว่าผมไม่ต้องสุ่มตู้พ่อแล้วถูกไหมครับ หมายความว่าผมเปิดแค่โรเจอร์เลย สมมุติว่าเปิดโรเจอร์ปุ๊บแล้วแบบผมก็จะดูว่าเอ้ยบัตรดำแม่งเศษเหลือเท่าไหร่วะสมมุติถ้ามันเหลืออีกสัก200เพชรเอ้ยงั้นกูมาเปิดตู้โอเด้งไหมหรือเปิดตู้เมื่อกี้เอาเศษดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยตัดสินใจไงเพราะว่ามันเรียกว่าเป็นของแถมแล้วอะพอเป็นของแถมดังนั้นเราจะเอาตู้ไหนก็ได้ตู้แครอทก็ได้ เห็นปะแต่นี้มันได้แค่4ดาวนะที่เหลือคุณก็ลองชั่งใจดูแล้วกันแต่ว่าถ้าถามผมเนี่ยผมจะ สุ่มวันอาทิตย์นี้ก่อนถ้าแผนผมนะถ้าใครทำตามนะสุ่มอาทิตย์ก่อนหลังจากนั้นเนี่ยสุ่มตู้ไหนมันก็อีกเรื่องเพราะว่าพ่อเนี่ยมันอยู่อีก10วันคุณเข้าใจไหมอีก10วันหรือเรียกง่ายๆสัปดาห์หน้าเนี่ยมันก็มีตู้อื่นๆมาอีกอาจจะมี EX รีรันก็ได้สำหรับบางคนที่อาจจะ สมมติ rerun อาจจะเป็นแม่ใหญ่ อาจจะเป็นแชงน้ำเงินอาจจะเป็นหนวดดำมันการันตีอยู่ที่800เพชรใช่ปะอ่ะคุณก็สุ่มโรเจอร์เฮ้ย1,100ออกว่ะเอาละทีนี้800เพชรก็ไปสุ่มแชงน้ำเงิน หรือหนวดดำหรือแม่ใหญ่วิ่งเพราะอย่างแม่ใหญ่วิ่งหรือไคโดโล่เนี่ยมันควรจะมาได้ละเห็นไหมก็อาจจะแบบเอ้ยสุ่มสมมุติเฉยๆนะสมมติแค่โรเจอร์1,000ออกเหมือนเดิมอีก2,000เพชรไปสุ่มไคโดโล่ไหม3,000พอดีอะไรอย่างเงี้ยเห็นป่ะแล้วเพชรที่เหลืออ่ะสุ่มพ่อละกันเนี่ยคือสุดท้ายคุณต้องไปคำนวณอ่ะเพราะว่ามันเป็น ID ของคุณว่าคุณขาดอะไรคุณก็สุ่มตู้นั้นอ่ะอย่างผมยกตัวอย่างตู้นี้คนสุ่มไหมผมบอกว่าดีผมบอกเลยว่าดีผมจะยกตัวอย่างว่าสุ่มดีไหมใช่ไหมอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง ID ผมแล้วกันนะ อย่างตอนเนี้ยผมมีเศษอยู่เท่านี้ เห็นปะเฮ้ยแม่งจะ1,200แล้วว่ะ1,200คือยังไงใช่ป่ะสมมุติว่าถ้าเราเปิดมาได้1ตัวละครเนี่ยเราจะใช้ยัดเศษ 1,200 เศษเพื่อให้ตัวละครมันเวล100ทันที ชัดเจนใช่ไหมไอเวล60ไป100เนี่ยทั้งหมดมันใช้อยู่ที่ 1,200 60ไป80 400แล้วก็800ที่เหลือคือระหว่าง80ถึง100 81ถึง100อ่ะทั้งหมดคือ 1,200 ผมมาขาดอีกเล็กน้อยเองเห็นป่ะเฮ้ยเอามาอีก50เศษไหมอีก100เศษไหมไอ้สุ่มสัก400เพชรเลยละกันก็ได้แล้วเผื่อได้ตัวเห็นป่ะและไออีเวนต์เนี่ยผมยังไม่ได้เล่นเลยนะ ยังไม่ได้เล่นนะก็ได้อีกประมาณสัก20เศษใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดแต่ผมไม่ได้เติมแล้วนะเดี๋ยวนี้ผมไม่ได้เติมนะเห็นป่ะก็ขาดอีกแค่65เศษผมก็ยัดเวล100เลยอะไรอย่างนั้นอ่ะงงป่ะเพราะส่วนตัวเปิดมาผมยังชั่งใจว่าผมน่าจะยัดโรเจอร์พ่ออาจจะไม่ยัดพ่ออาจจะแบบ เอาเอสยามาโตะออกแล้วเอาพ่อมาวิ่งแทนก็คือไม่รีบ หลังทุกสัปดาห์ก็ค่อยยัดเรื่อยๆไม่รีบอ่ะไม่รีบเพราะพ่อมันเป็นได้แค่ main ก็เลยไม่รู้ว่าจะยัดเวล100ไปเพื่ออะไรเห็นปะแต่ว่าถ้าเรานับ main กันอ่ะจริงๆเนี่ยโรเจอร์ดีกว่าพ่อ ชัดเจนป่ะเพราะเราอ่ะอย่างพ่อเนี่ยพอ เราได้พ่อเสร็จปั๊บเนี่ยคำถามคือถ้ามีคนดึงธงพ่อก็โอเคแต่ถามว่าทุกวันนี้พ่อกันโรเจอร์ได้เหรอก็ไม่ได้ใช่ปะ เพราะโรเจอร์แม่งฆ่าเรียบเลยอะไรอย่างนั้นนะที่เหลือก็บอกเป็นเพื่อเป็นยังไงดีเป็นตัวอย่างสำหรับ ID ผมละกันที่เหลือคุณก็ลองไปเช็ค ID ตัวเองว่าขาดอะไรอยากได้อะไรก็ไปสุ่มหลายๆเด้งเอาตามนั้นแต่วงเล็บที่เหลือถ้าใครทำตามแผนผมนะสุดท้ายต้องไปลุ้นที่โรเจอร์การันตีเท่าไหร่ แค่นั้นเองถ้าการันตีน้อยคุณก็หลายเด้งไปเลยที่เหลือก็จะสุ่มตู้ไหนก็ตัดสินใจเอาเองแล้วกันนะครับผม